รายงานผลการประเมินการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน นางสาวราตรีจุนไทยสงฆ์ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านอีหนารัฐประชานุกูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน การปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาสายงานการสอน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ นายทินรงค์มณีวัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอีหนารัฐประชานุกูล นางขวัญตาไพศาล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนตุน และนางเฉลายอดเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วย ข้อมูลส่วนตัว เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า หก ห้า เก้า สี่ สาม เฟซบุ๊ก ราตรีจุนไทยสงฆ์ ไลน์ ครูราตรี เกิดวันที่ สาม เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อาศัยอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบหก หมู่ เก้า ตำบลดู่ อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ ข้อมูลส่วนตัวในการรับการประเมิน ชื่อนางสาวราตรี จุนไทยสงฆ์อายุ สามสิบเก้า ปี วุฒิการศึกษาปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต วุฒิอื่นๆ ปบัณฑิตวิชาชีพครู ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ตำแหน่งเลขที่ สองห้าหนึ่งเจ็ด รับเงินเดือนอันดับคศสอง ขั้นเงินเดือน สามหมื่นสองพันสิบ บาท สถานศึกษา โรงเรียนบ้านอีหนารัฐประชานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง ประวัติการรับราชการ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนวัดพลา สปประยองเขตหนึ่ง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพ พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนวัดพลา สปประยองเขตหนึ่ง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนบ้านอีหนารัฐประชานุกูล สวปศรีสะเกษเขตสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูคศสอง โรงเรียนบ้านอีหนารัฐประชานุกูล สปปศรีสะเกษเขตสอง ข้อมูลด้านการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ศึกษาที่โรงเรียนชุมชนวัดสุวรรณรังสรรค์ และระดับม สี่ถึงม หก โรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยา ศึกษาปริญญาตรี สาขาระบบสารสนเทศคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยบูรพา วิทยาเขตจันทบุรี ระดับปบัณฑิต ประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ภาระงานสอน หน้าที่การสอนปีการศึกษา สองห้าหกหก จำนวนชั่วโมงรวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอนวิชาคณิตศาสตร์ ม หนึ่ง ถึง ม สาม รวม เก้า ชั่วโมง วิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก ม หนึ่ง ถึง ม สาม รวม หก ชั่วโมง วิชาแนะแนว หนึ่ง ชั่วโมง ลูกเสือเนตรนารี หนึ่ง ชั่วโมง และวิชาชุมนุม หนึ่ง ชั่วโมง งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ กลุ่มงานฝ่ายวิชาการ กลุ่มงานฝ่ายงบประมาณ และกลุ่มงานบริหารทั่วไป รวม เจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นอื่นๆ รวม เก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายหน้าที่พิเศษ กลุ่มบริหารงานทั่วไป หนึ่ง งานพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษา สอง งานระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ อินเทอร์เน็ตภายในสถานศึกษา สาม ระบบดูแลช่วยเหลือ และ สี่ ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน สอง กลุ่มบริหารงานงบประมาณ ดูแลระบบ บี โอ บี และจัดตั้งคำของบประมาณประจำปี กลุ่มบริหารงานวิชาการ เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ และดูแลระบบ คิว อินโฟ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง และที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนของนางสาวราตรี จุลไธสง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ ตอนที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้ดำเนินการวิเคราะห์การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลักและหลักสูตรสถานศึกษา สาระมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มศักยภาพ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และท้องถิ่น และสามารถแก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้ได้ และเพื่อจัดทำคำอธิบายรายวิชาออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยให้ครอบคลุมเนื้อหาของหลักสูตร โดยดำเนินการจัดทำหลักสูตรรายวิชาตามภาระงานสอนที่ได้รับมอบหมาย หนึ่งจุดสอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการจัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชา ธรรมชาติของสาระการเรียนรู้ เหมาะสมกับผู้เรียน บริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญ ตามหลักสูตร โดยมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง และสร้างแรงบันดาลใจตามภาระงานการสอนที่ได้รับมอบหมาย โดยเลือกรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ โค ไฟว์ Step การเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ทุกหน่วยการเรียนรู้ โดยมีการออกแบบสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการประเมิน และการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ บรรลุตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตลอดจนดำเนินการประเมินผลใช้หน่วยการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพของหน่วยการเรียนรู้ให้สูงขึ้น หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Co Five Step การเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน และการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ที่เน้นวิธีการปฏิบัติ และมีความหลากหลาย สอดคล้องกับสาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ในแผนการจัดการเรียนรู้ มีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกัน โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง และยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนอีกด้วย หนึ่งจุดสี่ สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการสร้างและพัฒนาออกแบบสื่อการเรียนรู้สำหรับใช้ประกอบการจัดการเรียนการสอน โดยใช้รูปแบบสอนการสอนแบบออนไลน์ On Hand และ On Site เพื่อปรับประยุกต์ให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบัน โดยมีการพัฒนาสื่อการสอน PowerPoint ตลอดจนใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ จัดการเรียนการสอน เช่น แอปพลิเคชัน Zoom ไลน์ Google Meet Google Drive แอปพลิเคชัน YouTube แอปพลิเคชัน Kahoot แล้วก็ Quiz เป็นต้น หนึ่งจุดห้า การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการสร้างและพัฒนาเครื่องมือเพื่อใช้ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และครอบคลุมทั้งด้านพุทธิพิสัย หรือด้านความรู้ ด้านทักษะพิสัย หรือด้านทักษะ และด้านเจตพิสัย หรือด้านเจตคติ โดยใช้แบบทดสอบก่อนเรียน แบบทดสอบหลังเรียน แบบประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรม และแบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สอดคล้องกับสาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้และจุดประสงค์การเรียนรู้ ดำเนินการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง เพื่อปรับปรุงพัฒนาตัดสินผลการเรียนรู้ หนึ่งจุดหก ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์ปัญหาที่เกิดจากการเรียนการสอน หรือการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้ระบบวิธีการวิจัยเพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน และนำผลการศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์มาใช้แก้ไขปัญหา หรือพัฒนาการการจัดการเรียนรู้ การดำเนินการจัดทำวิจัย ปฏิบัติการในชั้นเรียน ม หนึ่ง ถึง ม สาม เรื่อง พัฒนาทักษะคณิตศาสตร์ผ่านแอปพลิเคชัน ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยใช้เกมเข้ามาช่วย ทำให้เกิดการพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์มากยิ่งขึ้น หนึ่งจุดเจ็ด การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ สอดคล้องกับความแตกต่างผู้เรียนเป็นรายบุคคล สามารถแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ สร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรม หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดี เหมาะสมกับผู้เรียนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และสามารถแก้ไขปัญหาผู้เรียนได้ เพื่อให้ผู้เรียนมีค่านิยมที่ดีงาม และปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตลอดจนการส่งเสริมและเป็นแบบอย่างให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาที่ตนนับถือ ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชาให้เป็นปัจจุบันเพื่อใช้ในการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพของการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน อาทิเช่น ข้อมูลการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล การจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานธุรการในห้องเรียน แบบปอพทะเบียนแสดงผลการเรียนในระบบ คิว อินโฟ และอื่นๆ เป็นต้น สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าดำเนินการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยรวบรวมข้อมูลจากแบบบันทึกข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล วิเคราะห์ สังเคราะห์ ข้อมูลของผู้เรียน เพื่อแบ่งกลุ่มของผู้เรียน ประกอบด้วย กลุ่มไว้ใจ เป็นกลุ่มที่ส่งเสริม กลุ่มห่วงใย และกลุ่มใกล้ชิด คือผู้เรียนที่ต้องกำกับ ดูแลอย่างใกล้ชิด สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตรตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยวิเคราะห์ตามตัวชี้วัดและมาตรฐานการเรียนรู้ ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อีกทั้งยังเป็นเจ้าหน้าที่งานระบบ คิว อินโฟ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตในสถานศึกษา และงานอื่นที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ ข้าพเจ้าใช้หลักกัลยาณมิตร และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ทุกกลุ่ม ทุกเพศ และทุกวัย จึงได้รับการยอมรับจากผู้บริหารโรงเรียน ผู้ร่วมงาน เด็ก ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป ด้านที่สาม การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครู และความรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน และนำผลการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน สามจุดสอง การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ทั้งในรูปแบบเครือข่ายทางวิชาการ หรือชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ เช่น แอปพลิเคชัน ไลน์ หรือ Facebook และแอปพลิเคชัน Zoom สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ ข้าพเจ้าได้นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรม เพื่อการจัดการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน และเพื่อเป็นการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังได้ศึกษาความรู้เพิ่มเติม เพื่อให้ทันต่อเทคโนโลยีในโลกปัจจุบัน ตอนที่สอง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน หนึ่ง วิธีการดำเนินการ หนึ่ง วิเคราะห์หลักสูตรในเรื่องของมาตรฐานการเรียน และตัวชี้วัดของเนื้อหาในกลุ่มสาระเพิ่มเติม สอง ออกแบบและจัดหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดการเรียนรู้แบบ โค ไฟว์ Step การเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน สาม เขียนแผนการจัดการเรียนรู้ที่ใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง การจัดการเรียนรู้แบบ โค ไฟว์ Step การเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน สี่ สร้างสื่อในการจัดการเรียนรู้ของหน่วยการเรียนรู้ หน่วยที่สี่ ยูทูบเบอร์ ห้า เปิดหรือเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โดยครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ และเข้าไปสังเกตการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องในเนื้อหา การจัดกิจกรรม กิจกรรมในแนวการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และสื่อที่หลากหลาย พร้อมทั้งเสนอแนะและสะท้อนผลการจัดกิจกรรมเพื่อนำมาปรับปรุง แก้ไขให้พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนให้เหมาะสมกับบริบทของห้องเรียนของผู้เรียน และเป็นไปตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดไว้ หก ครูผู้สอนนำกิจกรรมมาปรับปรุง แก้ไขตามคำแนะนำของคณะครูในกลุ่มสาระเพิ่มเติม ของโรงเรียนบ้านอิหนารัฐประชานุกูล จังหวัดศรีสะเกษ เจ็ด ครูผู้สอนสร้างแบบทดสอบ แบบบันทึกการปฏิบัติกิจกรรม และเครื่องมือการวัดผลและประเมินผล โดยตรวจสอบความเที่ยงตรงของแบบทดสอบด้วยค่าความสอดคล้องระหว่างข้อคำถามกับวัตถุประสงค์ โดยผู้เชี่ยวชาญ หรือผู้ที่เชี่ยวชาญด้านวิชาการในสถานศึกษาหรือนอกสถานศึกษา และปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ แปด จัดกิจกรรมการเรียนรู้ใช้การจัดการเรียนรู้แบบ โค ไฟว์ สเต็ป การเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบออนไซต์ โดยปรับกิจกรรมให้เหมาะสมกับบริบทของห้องเรียน ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ผ่านการศึกษาสถานการณ์ หรือคลิปวิดีทัศน์ ตัวอย่างที่เกี่ยวข้องกับหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ ยูทูบเบอร์ เพื่อให้นักเรียนได้สร้างความรู้ความเข้าใจ สร้างความรู้ด้วยตนเอง ปฏิสัมพันธ์กับกลุ่ม ฝึกปฏิบัติ และผ่านกระบวนการการจัดเรียนรู้ที่หลากหลาย ตามการจัดการเรียนรู้แบบ โค ไฟว์ สเต็ป การเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน ที่มี ห้า ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง เสนอสิ่งเร้าและระบุคำถามสำคัญ ขั้นที่สอง ขั้นแสวงหาความรู้ใหม่ ขั้นที่สาม แสวงหาสารสนเทศและวิเคราะห์อย่างรวมพลัง ขั้นที่สี่ สื่อสารและสะท้อนความคิดอย่างรวมพลัง ขั้นสุดท้าย ขั้นที่ห้า รวมพลังประยุกต์และตอบแทนสังคม เก้า บันทึกผลการเรียนรู้ สรุปสารสนเทศของผู้เรียน แล้วแจ้งให้ผู้เรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ทราบ และได้รับการพัฒนาจนกว่าผู้เรียนจะผ่านเกณฑ์ที่กำหนดไว้ หลังพบผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกลุ่มสาระเพิ่มเติม ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ จึงได้จัดกิจกรรมการสอนซ่อมเสริม สอบถามความพึงพอใจของนักเรียนและผู้ปกครองในการจัดการเรียนการสอน เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นกว่าเดิม สอง ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง หนึ่ง เชิงปริมาณ ผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนหนึ่งห้อง รวมจำนวนผู้เรียนทั้งหมด ยี่สิบสอง คน ได้รับการพัฒนาผลการทางการเรียน หน่วยที่สี่ ยูทูบเบอร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้เพิ่มเติมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยการจัดการเรียนรู้แบบ โคไฟสเต็ป การเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของหน่วยที่สี่ ยูทูบเบอร์ กลุ่มสาระเพิ่มเติมผ่านเกณฑ์ร้อยละ เจ็ดสิบ ไม่ต่ำกว่าร้อยละ แปดสิบ ของผู้เรียนทั้งหมด สอง ผลการประเมินทักษะคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี หน่วยการเรียนรู้หน่วยที่สี่ ยูทูบเบอร์ ผ่านเกณฑ์ร้อยละ แปดสิบ ทุกคน สาม ผลการประเมินชิ้นงาน ผลงานที่เกี่ยวข้อง หน่วยที่สี่ ยูทูบเบอร์ ผ่านเกณฑ์ร้อยละ แปดสิบ ไม่ต่ำกว่าร้อยละ เก้าสิบ ของผู้เรียนทั้งหมด สี่ ผลการประเมินคุณลักษณะของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ ประจำหน่วยที่สี่ ยูทูบเบอร์ ผ่านเกณฑ์ร้อยละ แปดสิบ ร้อยละร้อยของผู้เรียนทั้งหมด สอง เชิงคุณภาพ ผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนหนึ่งห้อง รวมจำนวนนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบสอง คน มีพัฒนาการในการเรียนรู้หน่วยที่สี่ ยูทูบเบอร์ กลุ่มสาระเพิ่มเติมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยการจัดการเรียนรู้แบบ โคไฟสเต็ป การเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน หนึ่ง มือมีพฤติกรรมใฝ่เรียนรู้กระตือรือร้น มีความสามารถในการปฏิบัติงานร่วมกับเพื่อนในกลุ่ม ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น มีความสามารถในการนำเสนองาน มีทักษะการพูด การสื่อสารที่ชัดเจน มีระเบียบวินัย และมีความมั่นใจในการตอบคำถาม การปฏิบัติ และสามารถกำหนดทิศทางในการเรียนรู้ด้วยตนเอง ได้อย่างเหมาะสมตามวัยและสถานการณ์ สอง ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหน่วยที่สี่ ยูทูบเบอร์ กลุ่มสาระเพิ่มเติม สูงขึ้นตามเกณฑ์ สาม ผู้เรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็ได้รับการซ่อมเสริมและปรับปรุงผลการเรียนให้ดียิ่งขึ้น หลังจากนักเรียนได้เรียนรู้หน่วยที่สี่ ยูทูบเบอร์ด้วยกระบวนการการเรียนรู้แบบ Core Five Step นั้น นักเรียนที่ไม่กล้าแสดงออก ก็กล้าแสดงออก และมีช่อง YouTube เอ่อเกือบทุกคน สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมิน การปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสายงานการสอนทั้งสามท่านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ